ไปกินกันได้เลยนะคะดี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 เต้าหวยกับเกาลัดนะคะ อร่อยนะคะอย่าบอกใครนะคะ เต้าหวยเกาลัดน้ำขิงนะคะ นี่มากินกันได้เลยนะคะใครชอบแบบไหนกินแบบนั้นนะคะ อือ อร่อยค่ะ กินกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเต้าหวย เต้าหวยน้ำขิงเกาลัด พี่เกาลัดนะคะ กินแล้วมันก็อร่อยนะ พูดแก ชอบกินติดคอ ไม่อยากยกเลย นี่เกาลัดเกาลัด เกาลัดจะอร่อย อืม เกาลัดไปต้ม ต้มแล้วกินอร่อย น้ำขิงแช่เย็นอร่อย เขาเรียกปลาปลาต้องโกกรอบตัวเล็ก หรือเราจะเรียกแป้งกรอบก็ได้ กินเต้าหวยนะมีวิตามินนะคะ ดีต่อสุขภาพของเราด้วยนะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายจ้า